สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่แดงเศร้าเศร้าสุดเศร้าสุดๆเลยทุกคน อันนี้ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ที่ทุกคนเห็นก็คือสวนพี่แดงนะคะ สวนพี่แดงตอนนี้เป็นลำน้ำไปแล้วเนาะดินถล่มเนาะ ตอนนี้พี่แดงก็ ไม่มีอะไรเหลือแล้วนะคะ โรงเรือนหายไปหมดเลยนะทุกคน พายุลงนะคะ พายุพัดแรงมากแล้วก็เอาไปหมดทุกอย่างนะคะ ของ ทั้งคือเอาไปทั้งหลังเลยนะทุกคน เอาไปทั้งหลังเลย ไม่มีอะไรเหลือเลยทุกคน ตรงนี้จากที่เคยเป็นน้ำเล็กๆก็จะเป็นเห็นไหม เป็นลำธารกว้างๆเลยดินถล่มเนาะ ดินถล่มเนี่ยดูดิน เนี่ยไม่มีที่ลงไปสวนเลยนะกวาดหมดไปทุกอย่างเลยนะทุกคน พืชผักอะไรที่อยู่ ในโรงเรือนที่เก็บของในโรงเรือนหายหมดเลย ไปหมดเลย ไม่เหลืออะไรสักอย่างนะ กระทงกระถางอะไรที่จะปลูก ผักปลูกดอกไม้ก็หายหมดเลยนะทุกคนไปกระสายน้ำนะ ฝนตก เมื่อวานนะเมื่อวานแรงมากแรงแบบ ทั้งลมทั้งฝนเนาะ พี่แดงก็ไม่คิดว่าเขาจะเอาของพี่ไปหมดอย่างนี้เนาะ หาไม่เจอไม่เจอแม้แต่ฝุ่นนะทุกคน ขนาดไอ้โรงเรือนใหญ่ๆอะ พัดหายไปเลยไปกับลำธารนะหายไปเลยหาไม่เจอเลยนะทุกคน ที่ยังเหลือให้เห็นก็คือ ตรงนั้นเป็นแท้งน้ำเนาะเป็นแท้งน้ำที่เหลือไว้แล้วก็กระท่อมน้อยที่เก็บอุปกรณ์เนาะ เหลือแค่นี้จริงๆนะทุกคน พี่แดงเศร้ามากนะเมื่อวานไม่มาดูนะไม่ได้มาดูนะแต่ญาติเขาถ่ายรูปส่งไปให้นะร้องไห้เลยนะทุกคน ให้เพื่อนๆดูตรงนี้เห็นไหมตรงนี้ที่เป็นที่ที่พี่แดงปลูกแบล็คเบอรี่นะตรงนั้นเห็นไหม ก็มีแต่รากลอยลงมานะเพราะว่ามันพัดแบบ ดินมันถล่มกลบไปหมดเลย ดินจากตรงนี้เนาะตรงนี้ที่พี่ปลูกดอกกุหลาบก็ถล่มมาหมดเลยเนาะ ไม่มีอะไรเหลือให้พี่เลยอ่ะ <laughs> ไอ้พวกผลผลิตที่พี่แดงเก็บไว้ในโรงเรือนนะก็เอาไปหมดเลยนะทั้งกระเทียมทั้งหอมทั้ง มันฝรั่งนะคะ ทุกคน ทั้งผักในโรงเรือนนะกวาดไปหมดเลย ไม่เหลืออะไรสักอย่างให้พี่เลยนะ เหลืออยู่แค่นั้นแหละที่เห็นน่ะเนี่ย นี่ ที่เก็บน้ำมาน้ำเกือบเต็มเลยเนาะ กระท่อมน้อยเหลือแค่นี้ นะ เขาบอกว่าเศร้ามากนะคะ ทุกคนดูน้ำไหลเป็นแบบโอ้โหสุดยอดเลยนะ เพื่อน พี่แดงจะลงไปยังไงเนี่ย ไม่มีที่ลงแล้วเนาะมันถล่มหมดเลย ทางนี้จะเป็นทางลงเนาะมันไม่สามารถลงได้เนาะเพราะว่ามัน ดินมันถล่มลงไปหมดเลย ก็เดี๋ยวจะไปหาทางเนาะว่ามันจะเข้าได้ไหม เหลือไว้แค่ความทรงจำนะทุกคน ไม่มีอะไรเหลือเลย เศร้ามากจ้า ดู เป็นน้ำตกไปซะงั้นตรงนั้นน่ะ ใครอยากมาเล่นน้ำตกเนี่ยตรงนี้มีนะสวนพี่แดงนะกว้างขึ้นนะ <laughs> สุดยอด <laughs> ไม่มีอะไรเหลือเลยเห็นไหม จำได้ไหมตรงนี้ที่พี่แดงที่เป็นพี่แดงลงไปตักน้ำนะ ตอนนี้เป็นอ่างน้ำไปแล้วนะทุกคน มีน้ำตกไหลนะคะ ทุกคน ไหลผ่าน เอ้ยเศร้าจริงเลย ทุกคนเนี่ยดูที่ทางลงมาถล่มมาเลยเนี่ย ตรงเนี้ยทางที่พี่แดงลงเนาะ ลงมาสวน ถล่ม เพื่อนๆดูนี่สภาพแรดเบอรี่พี่แดงนะ แรดเบอรี่ที่พี่แดงปลูกเนาะ เห็นไหม นี่ นี่ ยังมีลูกให้กินอยู่นะ <laughs> เห็นไหมเนี่ย ยังสุกเอกไม่หมดเลยเนี่ย โอ้ยนี่ดู ช้ำมาช้ำช้ำทำไมมันช้ำอย่างนี้ ไม่เหลืออะไรให้เห็นแล้วกวาดไปหมดเลยนะทุกคน ไอ้ตรงนี้ที่เป็น โรงผักเนาะเอาไปหมดเลยไม่เหลืออะไรสักอย่างเนาะ ไม่เหลืออะไรให้พี่เห็นต่างหน้าเลยสักอย่างหนึ่งเลยนะทุกคน <laughs> มีแครอทเหลือเนี่ย <laughs> แครอทยังมีให้เห็นอยู่เนี่ย ไม่มีอะไรเหลือแล้วทุกคน โอ้ยกระชายของฉัน เนี่ย ต้นกระชายของพี่เดี๋ยวต้อง เนี่ยกำลังจะลงหัวเลยกวาดไปหมดเลยอะ่ะ ตรงนี้อันนี้ก็เป็น มะระขี้นกนะนี่ เป็นต้น เนี่ย ต้นอาร์ติโชกเนี่ย ให้ดูต่างหน้าอยู่แค่นี้แหละทุกคน ตรงโน้นก็เป็นต้นพริกเหลือให้เห็นไม่กี่อัน เศร้ามากนะทุกคนเศร้าจริงๆเลย กวาดของพี่ไปไม่เหลือสักอย่างนึงเนาะ พี่แดงคงจะหยุดทำแหละสวนเนี้ย เพราะว่าคิดว่าสักวันมันก็คงเป็นลำธารนะตรงเนี้ย นะ เห็นไหม พี่แดงก็จะไปหาเช่าที่ใหม่เนาะ เพราะว่าที่ตรงนี้มันไม่สามารถทำสวนได้แล้วเนาะ ก็จะเป็น ลำธารไปแล้วเนี่ย เป็นลำธาร ตรงนี้ก็กวาดไปหมดน่ะ ดอกกุหลาบที่เป็นกุหลาบพวงอยู่ตรงโน้นก็ไปแล้วไปหมดไม่เหลืออะไรสักอย่างนะทุกคน เศร้าจริงๆ พี่แดงก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็มาอัปเดตนะสวนผักโดน พายุถล่มนะทุกคน มาเศร้านะมาเศร้า เพราะว่าพายุถล่มพี่แดงก็ขอไปร้องไห้แป๊บนะ <laughs> ขอไปร้องไห้แป๊บเดี๋ยวก็จะกลับมานะไม่รู้ว่าจะไปหาตรงไหนเนาะสวนเพราะว่าพี่แดงก็เช่าเขาเนาะ ส่วนสวนที่สวนญาติของพี่แดงนะที่อยู่ด้านบนเขาก็สภาพเดียวกันนะคะทุกคน อยู่ในสภาพเดียวกันเลย ให้ดูน้ำตกเป็นพลางๆก่อนนะคะ <laughs> ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาเศร้ากับพี่แดงนะคะขอบคุณมากนะคะวันนี้กับพี่แดงก็ขอไปร้องไห้แป๊บหนึ่งนะทำใจสักอาทิตย์หนึ่งนะคะทุกคน วันนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีค่ะ